Airsoft ในวันนี้เรามากันที่สนาม Pistol Station ครับ ตั้งอยู่แถวๆกรุงเทพกรีฑา และเช่นเคยครับ คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดยลาคาปา Custom Shop อุปกรณ์บีบีกันอะไหล่ทุกชนิดสามารถสั่งได้ที่ลาคาปา Custom นะครับ และตัวผมเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายด้วย สามารถสั่งจากทางผมได้เหมือนกันนะครับ ทักเพจ Facebook xcrosz มาได้เลยครับ สนามนี้ตามชื่อเลยก็คือจะเน้นไปที่ปืนพกครับ แต่จริงๆเขาก็เปิดให้ปืนทุกประเภทเล่นนั่นแหละครับ สั้นยาวได้หมด ทำเลที่ตั้งใจกลางกรุงเทพก็ถือว่าดีเลย ภายใน safe zone สะอาดสะอ้านดูแลดีมีบริการน้ำดื่มนะครับ ค่าเข้าสนาม สองร้อย บาททั้งวัน ภายในสนามรบพอเข้าไปยืนดูตอนแรกต้องตกใจครับ เพราะที่นี่แคบมาก แคบกว่าทุกสนามที่ผมเคยไปเล่นมาเลยครับ ตอนแรกก็พูดกับรุ่นพี่ด้วยกันนะครับ ว่าสนามแค่นี้จะสนุกเหรอวะ จะเล่นกันได้จริงๆเหรอ นี่มันสนามสำหรับปืนพกนะ แล้วพวกเราเล่น M สี่ มันจะเหมาะไหมเนี่ย เอาเป็นว่าให้คลิปตอนลงสนามมาเล่าเรื่องเองแล้วกันครับ แต่น่าเสียดายนะครับที่นี่ไม่มีบริการเติมลม เอช พี เอ ครับ พอดีผมใช้ปืน เอช พี เอ นะ วันนี้ผมก็เลยต้องยืมปืนพี่ในทีมเล่นครับ เดอะระหัวหน้าทีม Blink ไอสวรรค์ที่เราไปแข่งเพนบอลกับเขานั่นเอง ช่วงนี้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยนะครับ แบบว่าจะต้องเจอสถานการณ์ที่ทำให้เราเติมลม เอช พี เอ ไม่ได้ แล้วก็ต้องยืมปืนคนอื่นเล่น ผมว่าผมจะต้องมีปืนไฟฟ้าเป็นของตัวเองบ้างแล้วล่ะครับ อันนี้แบบจริงจังเลย นี่เลยครับ ลูกชายของพี่ละเขาครับ เป็น M สี่ นะ Body เจ พี ครับ สลัก Blink Bullet ชื่อทีมนี้ สลักชื่อตัวเอง โลโก้ตัวเอง เดอะระสวยมากๆ สลักเขียว พานท้ายแมดบูนะครับ ล้างหน้า เอส แอล อาร์ ภายในจัดเต็มครับ ผมบอกได้เลยว่ามูลค่าปืนกระบอกนี้นะครับ ต่ำๆนะ สี่หมื่น บาทครับ ถ้าจะขึ้นใหม่ทั้งหมดอะผมบอกเลย กติกาของสนามก็ทั่วไปนะครับ ความแรง สามร้อยห้าสิบ ไม่ยิงรัวจนเกินไปยิงแค่ สาม นัดก็ผ่อนให้เขาได้มีโอกาสสวนเราบ้าง สนามนี้ไม่จำเป็นต้อง ยู เดส ก็ได้นะครับ แม้จะแค่เพราะว่าความแรง สามร้อยห้าสิบ มันไม่อันตรายอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่อยากให้เพื่อนเจ็บก็ใช้ ยู เดส หรือแบ้งแบ้งแบ้งก็ได้ครับ อีกอย่างที่ไม่เหมือนใครนะครับ สนามนี้เขาออกแบบมาให้สามารถยิงทะลุรูได้ครับ คือไม่ใช่เอาปลายปืนเข้าไปในรูแล้วก็ยิงออกมานะ คือแบบว่าสามารถยิงลอดรูได้ครับ ก็ถือเป็นจุดเด่นเป็นความ unique ของสนามนี้โดยเฉพาะนะครับ ป่ะ เดี๋ยวเราเริ่มเล่นกันดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่รู้ว่าจะไปไหนกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยว ฟังเสียงพี่เดี๋ยวพี่ center ให้
โอเค งั้นผมออกซ้าย
แต่ไม่รู้ว่ามันจะเห็นหรือเปล่านะเพราะมันปิดหมดเลย
พร้อมพร้อมตรงไหนพร้อม
โอ้ยโทษพี่ เกมแรกก็ยังงงๆสนามหลงทิศหลงทางอยู่นะครับเดินไปเจอทางตันก็แอบงงเหมือนกันผมก็พยายามเดินให้ทั่วสนามนะครับศึกษาว่าเออแต่ละมุมมันเป็นยังไง
พี่ลาขวาไปแล้วพี่ลาขวาสุดขวาสุด โดน
จังหวะนี้ผมจะวิ่งตามไปยิงหลังเขาครับแต่ตายก่อนน่าเสียดาย
อ้าว พี่เหรอ เอ้า เวเดย โทษที ซ้ายหนึ่งตัวขวาสองครับอีกตัวไม่รู้สุดฝั่งนู้นเขาไม่ได้ดันมา พี่ลาไปเลยพี่ยงล่าเลยพี่เอาเลย
แหมพี่ละนี่เก๋าเกมจริงๆนะครับสมกับเป็นนักแข่งเก่าจริงๆได้ยินเสียงปืนก็ไปเข้าหลังเขาซะเลย เนี่ยแหละครับการยิงลอดรูตัวอย่างก็จะประมาณนี้ครับ
โดน
คิวดักซ้ายนะ
ได้พี่
พี่ขวา
ได้พี่
พี่ลาเขาบอกให้ผมดักซ้ายแต่ผมดันมาออกตรงกลางครับเป็นสันดานส่วนตัวเลยครับยืนรอนานไม่ได้มันหงุดหงิดชอบวิ่งใส่
โดนเอาพวกเดียวกัน
นี่ไงครับเวรกรรมตามทันครับไปยิงหลังพี่ละโดนเองบ้างแล้วทีนี้ ในซีนนี้ผมมั่นใจว่าผมยิงโดนนะครับ ดูนะปึ๊บเม็ดแรกไม่โดนครับ เม็ดที่สองเข้าเม็ดที่สามน่าจะไม่เข้าเม็ดที่สี่ก็โดนบังเกอร์แล้วผมก็ snap หลบไปแต่ด้วยเหตุผลบางประการนะครับเขาอาจจะไม่รู้สึกครับ ผมก็เลยต้องยิงสู้กับเขาต่อแต่สุดท้ายผมก็ออกสนามเอง
โดน ผมยิงโดนเขาแล้วนัดหนึ่งจริงๆอ่ะ โดน
ในซีนนี้ผมยิงเขาเยอะไปหน่อยนะครับผมคิดว่าไม่ใช่เขาที่ตะโกนว่าโดนนะต้องขออภัยด้วยนะครับ
ไปไหนอะซ้ายเหรอ เดี๋ยวตามหลังไป โดน โดน
น่าเสียดายที่จังหวะนี้ผมยิงพี่มอสไม่โดนนะครับผมเลยตัดสินใจวิ่งเข้าไปหาเลย
แบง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 
เนื่องจากว่าพี่มอสเขาไม่ได้ใส่ชุดหนานะครับแล้วระยะใกล้แบบนี้ที่ผมตัดสินใจวิ่งเข้าไปหาแล้วก็พูดคำว่าแบงแบงแบงแทนการยิงครับพี่เขาจะได้ไม่เจ็บ ซีนนี้เป็นการปะทะกับพี่ไกด์ครับคือผมรู้ดีว่าเรื่อง snap กับเรื่องการ peek ยิงเนี่ยผมสู้เขาไม่ได้ผมเลยตัดสินใจเดินออกขวาไปครับไปแอบยิงเขาข้างหลังดีกว่ายิงสู้ไม่ได้ก็ต้องใช้เหลี่ยมแบบนี้แหละ
แบงแบงแบง โดน โดน
อ่าครับ crossing ครับ crossing โอ้โดม tower tower
โดน
ในการเล่นบีบีกันผมไม่เคยเล่นปืนลูกซองมาก่อนนะครับไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียววันนี้ครับอยากลองเลยไปขอยืมพี่มอส
พี่มอสยิงไม่ออกพี่ เอ้า อ๋อโอเค โอเคมา โดน แบงแบง พี่มอส
ในห้องในห้องนะ
โห feeling ดีสุดๆครับมันอาจจะยิงช้าหน่อยแต่ว่ามันได้อารมณ์สมจริงอยู่นะต้องหามาสักอันแล้ว
เป็นไง
มันจัดเบรกเบรกเบรกกลับบ้าน
สรุปโดยรวมแล้วแม้สนามจะแคบแต่ก็เล่นสนุกสุดๆเลยนะครับ มีมุมมีเหลี่ยมให้เราได้ปะทะกับคนอื่นเยอะแยะเลยครับ คือข้อดีตรงที่ว่าอาจจะไม่ต้องล็อกรอกันนานนะครับ เดินแป๊บๆก็เจอกันแล้วก็ซัดนัวกันเลย ก็สำหรับผมผมถูกใจนะ มันได้ยิงเยอะดีอะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ คลิปหน้าเราจะไปที่สนามไหนทำอะไรกัน เดี๋ยวรอกดติดตามครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เราเจอกันสวัสดีครับผม